ผมจะมีข้อสงสัยอีกข้อหนึ่ง
คุณพูดมาเลยค่ะ
ทำไมคุณต้องทำเรื่องนี้ด้วยล่ะ
เพื่อประเทศชาติ ฉันเรียนที่ต่างประเทศมา5 ปี กลับมาโดยไม่ฟังแม้คำรั้งของอาจารย์ อีกด้านหนึ่งก็เพราะว่าพี่ชายของฉันอยู่ที่นี่ด้วย ส่วนอีกด้านหนึ่ง ฉันอยากเป็นอีกกำลังหนึ่งที่ทำเพื่อประเทศชาติ รับติดต่อกันหลายปีความเน่าเฟะเป็นร้อยรอยให้กำจัด ประเทศของพวกเราต้องการหนุ่มสาวที่มีอุดมการณ์อย่างพวกเรามาช่วยกันสร้างมันขึ้นมา คุณไม่คิดแบบนั้นเหรอวินชี หรือคุณไม่หวังว่าประชาชนของพวกเรามีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ต้องยากจนไม่ต้องทำสงครามอีกแล้ว ภายในเขาคุนหลุนคืออะไร ฉันไม่รู้ ถ้าเป็นสมบัติเก่าก้อนโตล่ะ งั้นก็เป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่สำหรับรัฐบาลของพวกเราเนี่ยสิ สำหรับประชาชนแล้วเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดี ฉันแค่รู้ว่าประเทศและประชาชนร่ำรวยแล้ว ในโรงพยาบาลจะไม่มีเด็กกำพร้ามากมาย รากหญ้าจะไม่มีความยากลำบาก ดังนั้น ไม่ว่าในเขาคุณหลุนจะเป็นอะไร เปิดเขาคุณหลุนจะยากลำบากแค่ไหน ฉันก็จะพยายามทำต่อไปอย่างเต็มที่ คุณไม่เชื่อ
ผมเชื่อ แต่ว่าจากที่ผมเข้าใจ การรักชาติจะต้องไม่ใช่การแลกเปลี่ยน คุณเอากระดูกมังกรไปแลกกับความอิสระของพ่อผม คุณคิดว่าผมจะยอมไหม
ไม่ต้องห่วงวินฉี คุณให้เวลาฉันหน่อย
ผู้กำกับลั่วคิดว่ายังไง
สนับสนุน สนับสนุนเต็มที่ น้องสาวคนนี้เป็นทีมตรวจสอบพิเศษเขาคุนหลุน ฉันเชื่อเธอทั้งหมดเลย สนับสนุน
ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นผมก็เข้าใจแล้ว